บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติเตโช ชยสิทธิมหาสิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายะนิวารณะสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมันสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตญานุพยัญชนานุภานะ อัตถุตตสรณะสตังคลานุภาเวนะ ฉัพพัณณรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ ทะลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตะระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐคิกมัคคา นุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะ ฉลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจยนา จตุสัจจ ญาณานุภาเวนะ ทัสสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญ ยุต ญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริต ตานุภาเวนะ รัตนัตตยสารนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคะโสกุปัทถวะทุกขโทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหัง สมิชฌันตุ ทีฆายุตาตุยหัง โหตุ สตวัสสะชีเวนะ อสังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะปัพพะ ตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตา สทาตุมเหอารักอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธัมมานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสติภวันตุเต นักขตายะขพุตตานาปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏฐเวนะขตายะขพุตตานังปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏฐเวนะขตายะขพุตตานาปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวเตสังอุปัฏฐเว บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวะคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อะนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อะนาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อะสังหิตัง อะสังกุปปัง ตัง วิทธานะมุนุพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญา มะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรันตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิกขะเตมะมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิ กัมมะทายาทา กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุ ภะวะโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปฏิปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขา กะตะเม เอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชฌตินะ มาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอะมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอัคคิวาวิสังวาสัทถังวา กะมะติ ตุ วะตัง จิตตังสมาธิยติ มุขวัณโณวิปสีทะ ติอสัมมุลโหกาลังกะโรติอุอุตตริงอปปติ วิชชันโตพรหมโลกูปะโคโหติ เมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ อิเม เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุอิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพนริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพภุเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมิติกตเมหิทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมิติ สัพเพปุรติมายทิสายสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตังปริหารันตุสัพเพปุชิมายทิสายสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีตังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุปุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะนุทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะนุทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรถิมายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายานุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพหินติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพพะปุรัติมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพพะปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพพาอุตตรายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพพะทักขิณายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพพะปุรัติมายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตนังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพพะอุตรายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพพะทักขิณายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพพะหิทิมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพพะอุปริมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปิหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉมายาอนุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพเหทิมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขิตังปริหารันตุติ อิเมเหทัสหากาเลหิทิสาพลนาเมตตาเจโตมิติสัพเพสังสัตตานังปีละนางวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะ ปะริยาทานังอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนโหสุขิตตาโหตุมา Dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti. Mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิหิ สัมภะตังปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปติสิทธิยา นาทานังอะทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ